สวัสดีครับ นี่แอดมินเนยเพิ่งนวดหน้ามานะครับ เรียบร้อยนะฮะจะบอกว่าไม่เคยนวดปะ โอ้โห
เขินจัง
เออเนาะก็เสร็จแล้วก็โดยคุณเปรี้ยวนะครับอ่าก็คือง่ายๆ เราต้องเปิดชุดนวดก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วยังไงครับชุดนวด
ชุดนวดก็จะมีทั้งหมดนะคะ อ่าสองชุด ก็คือสมมุติว่า
อันนี้ของคุณเนยคุณเนย
อันนี้จะเป็นที่คุณเนยนวดไปวันนี้ค่ะ จะเป็นชุด The Exceptional ก็จะมีครีมนวด
อืม
massage cleansing cream แล้วก็จะมีโทนเนอร์ค่ะ แล้วก็มีโลชั่น emulsion อันนี้จะเป็นชุดนวดที่คุณเนยนวดไปวันนี้
โอเค แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบเพิ่งเริ่มต้นเบาๆราคาน่ารักหน่อย
ใช่ ได้ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนแค่โลชั่นกับ emulsion เป็น Fulfilling Lotion อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นโลชั่นตัวสีม่วง แล้วก็ emulsion ตัวสีม่วงเองค่ะ
โอเค ซึ่งจริงๆ ของพวกนี้สามารถเอากลับบ้านก็ได้
ใช่ค่ะ อ่าสองตัวนี้เรานำไปใช้ที่บ้านได้เลยมันเป็นชุดบำรุงใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ เราใช้ที่บ้านได้อยู่แล้วว่าแล้วก็จริงๆก็จริงๆแล้วก็ทุกอันเว้น
ทุกอันไหมยกแต่อัน
อ่าน
มี
นี้อาจอาจ
ยกเว้น
อันเนี้ย
จะไม่เออ
แค่ตัวเดียวใช่
เว้นอันเนี้ยเนาะที่เราไม่ใช่ แล้วราคาล่ะครับ ราคา
ราคาค่ะ ครีม massage จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย cleansing อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย
ดีดเล็กลูกคิดไม่ใช่ลูกคิด <laughs> ลูกคิดเล็ก
ดีดขึ้นมาใช่ไหมคะคุณเนยดีดขึ้นมาค่ะ
เออ
ถ้าชุดสองอ่าชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน
โอเคก็ไม่แรง
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าลดนี้ชุดนี้ลงมาก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน
หมื่นหกแล้วใช้ได้ประมาณกี่หนเอ่ย
กี่เออกี่หนที่ที่เวลาคน
อ่า massage หนึ่งหลอดจะอยู่ได้ถึงอ่าจะเป็นการนวดหน้าได้แปดถึงสิบครั้ง
อ่า
ก็คือแล้วแต่โครงสร้างของหน้า
อืม ก็คือ
พี่เป็นคิดเลขแบบ
ด้วยค่ะ
ก็คือหน้าหน้าพี่เนี่ย หน้าพี่ได้หกครั้ง
หน้าพี่ฟุก ประมาณหกถึงเจ็ดครั้ง
เพราะว่าย่าหน้าใหญ่ หน้าเนยได้สิบสองครั้ง เอาไม่ใช่
หก
หน้าเนยเล็กได้สิบสองครั้งนี่กำลังดีดลูกคิดนะครับ
หารแปดครั้งก็สองพันบาท
สองพันบาท
ใช่ค่ะทีเนี้ยสิ่งที่หมดก่อนจะส่วนมากจะเป็นตัวนี้
อ๋อ แต่มันไม่หมดไม่พร้อมกัน
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
มันหมดไม่พร้อมกัน มันก็จะแบบว่าไล่ไล่ไปไล่มานะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคือซื้อหนึ่งครั้งอ่ะ เราจะเริ่มราคาเท่านั้น แต่ระหว่างทางเราแค่เติมของบางชิ้นลงไปนะครับ แล้วก็วิธีนัดนัดยังไงเอ่ย
วิธีการจองนวดหน้าค่ะ เรากับลูกค้าต้องดูว่าวันไหนที่ลูกค้าสะดวก เวลาไหนที่ลูกค้าสะดวก จองเวลานั้นแล้วก็นัดวันนั้นทุกๆสัปดาห์ บี เอ ก็จะแลกไลน์กัน แล้วก็จะมีการติดตามลูกค้าว่าวันนี้ถึงคิวนวดหน้าคุณลูกค้าแล้ว เราจองกันเวลานี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ขอเวลาเปิดชุดนวดครั้งแรกค่ะ ขอให้มาทุกๆสัปดาห์สักประมาณสี่สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นผลด้วย
อืม แล้วก็ชุดเดี๋ยวนะ นวดครั้งหนึ่งประมาณกี่นาทีครับ
นวดแล้วรวมอ่ากับมาร์กอะค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาที
อืม อ๋อแล้วเม็ดมาร์กต้องซื้อไหมอ่ะ
เม็ดมาร์กต้องซื้อเพิ่มใช่ค่ะก็เราก็จะมีอยู่ในเซ็ตราคาที่เปรี้ยวบอกเลยใช่ค่ะ
อ๋อ ก็มีมีเม็ดมาร์กอีกเนาะมีเม็ดมาร์ก โอ เคอ๋อโอเคจะมีอยู่แล้วก็เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครบทุกอย่าง
ก็ ตอนแรกคิดว่าแบบ จะเบาๆไม่มีอะไรแต่ก็บางจุดเขาก็จะมีการกดจุดเนาะแบบตรงหัวหรือว่าอะไรเออก็ก็มีการลงน้ำหนักเหมือนกันค่ะแล้วก็สบายผ่อนคลายหอมมากแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แบบ เอ่อเรื่องเยอะอะก็ดูแบบว่ารวบรัดจบได้บำรุงเสร็จจบแต่งหน้าต่อได้อะไร
เออ นี่ก็คือแต่นี่คือหน้าสดนะครับหน้าสด
หน้าสดหน้าสด
หน้าสดเลยนะครับ แล้วก็ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อ KANEBO ได้ทุกสาขานะครับ สามารถดูได้ว่าสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ โอเค ขอบคุณน้องเปรี้ยวครับ อันนี้จากสาขาพารากอนนะฮะ